เดินหากระเทียมป่ากันค่ะ ขี้เหล็ก เขียวขจี กระเทียมป่า มีแต่หญ้า ไม้สวย ไม้งาม ค้นหา mushroom is it? No, can't see any. Oh, it's beautiful flower. That's so nice. ต้นอะไรนะ อืม Beautiful flower. It look like lavender, but it's not. Mm.
Looks beautiful though. Sort of
Mm-hmm. Oh, go now. Go back to our house. เยอะมาก ต้นอะไรนะ อดเลยเราไม่มีกระเทียมป่าสงสัยต้องไปทำแกงขี้เหล็กกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำแกงขี้เหล็กกันนะคะ เราเอาขี้เหล็กมาจากเมืองไทย ต้มต้มอีกสองรอบ ก้อนนี้ ถ้าซื้อที่ประเทศอังกฤษนะ ร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบบาท สองประมาณน่าจะ สองร้อยกรัมหรือร้อยกรัมประมาณนี้แหละ ได้สี่ก้อน ที่สาวนัทกลับไปเมืองไทย เก็บ ต้มแล้วก็ ต้มน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็ตากให้แห้งแล้วก็เอาบีบแล้วก็ใส่ ที่ตาก ให้มันแห้งสนิท แล้วก็ใส่ถุงมา ถุงหนึ่งได้สี่ก้อน ก็โอเคนะห้าร้อยกว่าบาทถ้าซื้อที่นี่นะ นี่ได้กินหลายรอบเหมือน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำแกงขี้เหล็ก ของสาวนัท จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ว่าอร่อยไหม นี่ก็ทำแกงขี้เหล็กใส่เนื้อวัวนะคะ แล้วก็พริกแกงพริกแกงก็ตำละ ก็มี พริกแกงก็ มีพวก พริกตะไคร้แล้วก็ กระชาย โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แกงขี้เหล็ก ของสาวกะแมบุรีรัมย์ทำแบบไหนน่ากินไหมมาดูกันนะคะ ก็ใส่กะทินะคะ กะทิจากเอาดี กะทิกระป๋อง ง่ายๆ พอน้ำกะทิเดือดนิดนึงเราก็ค่อยใส่ ขี้เหล็กลง อย่าให้น้ำ กะทิมันแตกมันนะ พยายามคน แกงขี้เหล็กใส่กะทิ น้ำกะทินิดนึง ใส่เนื้อแล้วนะคะ ร้อนเดือดแล้วค่อยใส่ใบโหระพา กลิ่นหอมมาก หอมน้ำปลาร้า แกงขี้เหล็ก <laughs> อะไรคนนอกนอก หอมมาก ใส่ใบโหระพานะคะ ตอนนี้กลิ่นออกมา รุนแรงมาก กลิ่นทั้งปลาร้าทั้งขี้เหล็ก อืม ในครัวตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามา <laughs> กลิ่นแรงมากไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยตอนนี้ ทั้งปลาร้าทั้ง ขี้เหล็ก หอมหวนมาก ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ